สวัสดีค่ะ ซื้อแครอทนะคะ จากน้อง แม่ ซื้อแครอท น้องเคยซื้อแครอท ช่วยซื้อแครอทหน่อย20 บาท สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสาวมาวิ่งมาราธอนนะคะ รถเยอะมากแน่นมากเลย โอเค สวัสดีตอนเช้านะคะ เนี่ยพอเริ่มเช้าเริ่มไม่ค่อยหนาวแล้ว เมื่อกี้ก็ยังหนาวหนาวอยู่บ้าง น้องสาวมาวิ่งมาราธอนนะจ๊ะ ได้นอนชั่วโมงเดียวเองนะ เมื่อกี้ยังหนาวหนาวอยู่เลยนี่เริ่มไม่ค่อยหนาวแล้ว ก็มาที่เดิมมาเลย นี่เนาะ แสงไฟเยอะมาก แล้วนู่นตรงนู้นเขาวิ่งมาราธอนกัน
มาแล้วเนี่ย อันนั้นคือภูเขา นี่บอกเมฆก้อนนั้นทำไมมันเหมือนภูเขาจังเลยก็มันคือภูเขาอะ
<laughs> อ๋อ ทะเลหมอก เดี๋ยวไปหยิบตังก่อน รถเยอะมากนะคะวันนี้มีวิ่งมาราธอนไง ไม่เห็นหน้าทัวร์เลยไหม รถเยอะอ่ะ แสงไฟเต็มไปหมด โอเค แม่ มีเหรียญ12เหรียญป่ะแม่ จะไป เหรียญ10ป่ะ ไม่มีเหรอ ไม่จะหยอดกระปุกเดินตรงนั้นไงมันต้องหยอด10 บาท
เขาบอกว่าคนที่มีวาสนามากมายจากอาจารย์
โอเค คนก็เริ่มเยอะแล้วนะ เดี๋ยวถ่ายใหม่นะ สวัสดีค่ะ นี่เนาะ อยู่เขาค้อนะคะ เริ่มเห็นหมอกชัดแล้ว เริ่มเห็นหมอกชัดแล้วนะคะ
เชิญค่ะ เห็นแล้วมา เย็นตูด เป็นไร่สตรอเบอรี่
แต่มันยังไม่ค่อยออกลูกมั้ง
พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วไงมันเริ่มเห็นชัดแล้ว
พี่ไปอยู่
นั่งชิงช้าอยู่
นางแบบอะ
ดูดีจัง ดูดีดูดีมากดูดีมาก
เอียงหน่อยก็ได้หรอเนาะ
ตื่นไวจังเลย
ใส่ตัวเอง ดูดีมีออร่า เอาอีกครั้งหนึ่งซ่อม
มันตามความ โอเค มันต้องขวางแต่แรกเนาะ เดี๋ยวเข้าใหม่อีกรอบหนึ่ง อ๋อ ยังไม่ได้นอนเลยเหรอ ตอบแชทอยู่เหรอคะ คนสวย เดี๋ยวพี่เข้ามาใหม่อีกรอบเดี๋ยวทำเป็นแนวนอนเดี๋ยวก็จะได้เห็นชัดๆ ลมมาหมอกเริ่มฟุ้งแล้วนะ
แป๊บเดียวดู หมอกมานี่แล้วอะ นี่ก็เต็มเลย
โอเคหมอกเริ่มฟุ้งแล้วนะคะ
ไม่ก็ใช้กล้อง
เติมหน้าแล้ว อืมอร่อยมากเลย โอเคมีแรงแล้วเติมหน้า มาซอยพี่เด สวัสดีพี่พรค่ะ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหาที่ปัดแก้มก่อน ไปดูของน้องก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าแม่ สวัสดีที่ตีเหมหงนะจ๊ะคิดถึงจังเลยไม่ได้เจอตั้งแต่สมัยเรียนเลย โอเคที่ปัดแก้มอยู่นี่ สวัสดี โอเคค่ะมาละ เดี๋ยวไปกินส้มตำนะคะเมื่อเช้าไปเขาค้อมาคนเยอะมากสวัสดีเพื่อนสาวโอ้ยเมื่อเช้าดีนะที่แบบว่าได้เก็บรูปก่อนอะก่อนที่คนจะมาเยอะมากสาวสวยขอบคุณมากเลยค่ะตอนนี้อยู่เพชรบูรณ์นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับแล้ว อร่อยมากเลยกาแฟโลค่ามาตัก คุณอีกปีอีกรอบหนึ่ง ปัดแก้มนะคะเดี๋ยวจะกินส้มตำร้านดิสประแดกนะคะถูกมากอร่อยด้วย ปัดให้มันฉ่ำๆนิดนึง สวัสดี500 ล้านท่านที่ยังอยู่นะคะ สวัสดีอาเต่านะคะ นี่อยู่ที่เพชรบูรณ์นะคะ วันนี้ อากาศเมื่อเช้าก็จะหนาวช่วงตี 4ตี 5นะคะส่วนเช้าแล้วไม่ค่อยหนาวแล้ว สวัสดีคุณเกรียงศักดิ์นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีหนูหน่อยค่ะสวัสดีพี่เอค่ะสวัสดีทุกคนกำลังเติมหน้านะคะเดี๋ยวไปกินส้มตำเนาะสวัสดีค่ะเมื่อเช้าใครได้ดูบรรยากาศทะเลหมอกบ้างคะ ดีนะที่ถ่ายตอนเช้าแล้วแบบตอนช่วงคนยังไม่มีอ่ะกับพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวจะไปกินส้มตำร้านดิสปะแดกนะคะที่เดิมพรุ่งนี้ค่ะพี่โรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณนี่ปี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 เลย เนาะ เพิ่งตื่นไงเมื่อเช้าก็กลับมาก็เกือบจะเที่ยงแล้วก็น็อกหลับไปเลยเพราะเมื่อคืนนอนตี 2ตื่นตี 3อ่ะแต่ก็ยังแบบกระเด้งกระดอนอยู่เนาะเห็นไหมคุณนี่ปีขอบคุณมากเลยค่ะสวยจังขอบคุณมากเลยนะคะมันอร่อยมากเลยการตลาดเราอารมณ์ สบู่ดีดีขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยนะมดแดงกัดหัว ที่นี่บรรยากาศดีนะคะที่บดีรีสอร์ทนะ ก็จะแบบมีต้นไม้มดแดงกัดหัวหรือว่ามันเจ็บๆเนี่ย มดแดงอ่ะ มีความสุขในทุกๆวันนะคะการให้รางวัลใช่ของมันขึ้นหัว เฟซนู้นโดนบล็อกแล้วก็มาเฟซนี้ได้เนาะสนุกสนานต่อไปก็ต้องสลับต่อไปเจ๊จะสลับไลฟ์แล้วนะคอยติดตามด้วยนะจะสลับเดี๋ยวถ้าเฟซนู้นโดนปลดบล็อกเมื่อไหร่เจ๊ก็จะสลับไลฟ์สองเฟซเลยก็ไม่เห็นเห็นไหม อร่อยมากๆเลยแล้วก็ล้างกระบอก shake หน่อย นี่ไปซื้อแม่ซื้อมาให้ด้วยนะหมวกสตรอเบอรี่ เหมือนมาริโอไหม มาริโอเลยอ่ะ เหมือนหมวกมาริโอเลยเนาะสตรอเบอรี่น่ารัก แต่พูดถึงนะเขาค้อก็ บางมุมมันก็น่าเที่ยวบางมุมก็ไม่น่าเที่ยวนะเพราะว่ารีสอร์ทอะไรมันขึ้นเยอะแล้วไงมันไม่มีความเป็นธรรมชาติแล้วว่า ภูเขาหัวโกรนนะนี่ก็ไม่เคยไม่ได้มานานแล้วนะ เดี๋ยวนี้มันแบบเราอยากเที่ยวความเป็นธรรมชาติเนาะแต่เดี๋ยวนี้มนุษย์ก็เอาความสะดวกสบายเข้ามาแทนไง แล้วอยากจะบอกทุกคนนะที่แบบมาเที่ยวเขาค้ออ่ะ เวลากินอะไรแล้วให้เก็บกลับไปด้วยนะเห็นบางคนอ่ะกินเหล้ากินอะไรอย่างเงี้ยวัยรุ่นอ่ะก็ทิ้งขยะเอาไว้อ่ะเป็นถุงใหญ่ๆเลยอ่ะวางเอาไว้สวัสดีคุณพรสถิตนะคะสวัสดีค่ะนี่ก็ล้างจบเช็คละแล้วกินก็จะล้างตลอด อ่ะดูผิดด้าน เนาะ ส่วนตรงจุดชมวิวที่ไปอ่ะมันไม่ค่อยสวยแล้วภูเขามันหัวโกนๆแล้วอ่ะ เจ๊ชอบอะไรที่แบบว่าถ้าไปเที่ยวนะก็คือแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งเลยอ่ะชอบมากเหมือนตอนที่ไปเที่ยวขุนช่างเคียนอ่ะตอนสมัยเรียนจบอ่ะไม่บอกหรอกว่าเรียนจบมากี่ปีแล้ว <laughs> นั่นแหละมันเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติจริงๆไงขึ้นไปแล้วก็แบบได้อยู่กับ ตั้งแต่จบมาก็ไม่ได้ขึ้นไปแล้วถ้ามีโอกาสก็จะไปเที่ยวอีกนะสวัสดีพี่หนิงค่ะสวัสดีพี่สาวนะคะรักที่สุดเลยเราจะไปเที่ยวทุ่งนาสุโขทัยได้เลยเดี๋ยวไว้ที่มีโอกาสที่จะไปเที่ยวบ้านหนูหน่อยนะจ๊ะรักรักรักทุกคนเลยรักสินะรักพี่หนิงมากเลยขอบคุณพี่หนุ่มหนิงนะที่เป็นไอดอลของมิกิเลยนะคะเป็นพี่สาวตั้งแต่สมัยเรียนโชติเวชเลยไอดอลเลยเนาะไอดอลมากๆรักสุดๆเลยคนนี้ พี่หนิงกลับมาเจอกันนะคิดถึงรักรักรักนะเลยขอบคุณมากเลยพี่หนิงรวยๆปังๆนะคะขอบคุณมากเลยเช่นกันนะพี่หนิงนะเฮงๆเหมือนกันเนาะ รักสุดๆเลย เดี๋ยวมิกิก็จะได้เวลาเดี๋ยว ก็น้องจะพาไปกินส้มตำแล้วนะ รักรักรักทุกคนนะคิดถึงเหมือนกันเลยพี่หนิงเดี๋ยวเจอกัน นะถ้าพี่หนิงกลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกันนะ พี่หนิงก็สวยขึ้นทุกวันทุกวันพี่สาวนะ เป็นไอดอลตั้งแต่เรียนโชติเวชเลยคนแรกที่ได้เห็นที่โชติเวชเลยก็คือพี่หนิงเนี่ยแหละ นะคะแล้วก็แบบประทับใจมาก มีน้ำใจกับน้องคนนี้ที่สุดเลยคอยให้คอยอะไรคอยให้คำปรึกษาตลอดสวัสดีคุณเยาวภานะคะ รักรักรักเนาะเราก็จะมีไอดอลของแต่ละคนนะอย่างมิกกี้ก็จะมีไอดอลมีพี่หนิงมีพี่โออย่างเงี้ยเนาะ <laughs> พี่หนิงคอยให้คำปรึกษาตลอดเลย รักรักรักทุกคนนะอุ้ยตายเข้ามากันเยอะมาก888 800 ล้านแล้ว เดี๋ยวจะไปถึงร้านดิสประแดกก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะมายั่วน้ำลายกันอีกอร่อยอ่ะแล้วสวัสดีคุณเสียวัดนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีมาดามค่ะสวัสดี สวัสดีทุกคนเลยนะรักทุกคนนะเดี๋ยวมิกกี้ไปก่อนนะ รักรักนะรักทุกคนนะคะมิกกี้ไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะคะรักรักรักเลย สวัสดีค่ะมาถึงร้านดิสประแดกแล้วนะคะ แม่จ๋าขอทิชชู่หน่อยน้ำตรงนี้มันหก โอเค นี่เนาะเดี๋ยวให้ดู เมนูเดิมวันนี้ โอ้เนี่ย นี่เท่าไหร่นะอี
100 เดียว
100 เดียวนะคะ แน่นมาก ใครผ่านเพชรบูรณ์มากินได้เลยนะคะอันนี้ก็100 เดียวเนาะ อันนี้ตำอะไรนะอี
ตำผู้บ่าว ไทย
อะไรผู้บ่าวขาเลาะ
ไม่อะไรนะ
ผู้บ่าวไทยบ้าน
เออ
โอเคแล้วก็เนี่ย นี่ข้อหมู
ข้อไก่
อ๋อข้อไก่โอเค แซ่บอีหลี โอ้ยแน่นมาก ครูเอสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทานอีกแล้วนะคะ ใครผ่านเพชรบูรณ์มาร้านดิสปลาแดกนะคะ อันนี้ก็ของโปรดนะคะ อร่อยมากเลยค่ะครูเอร้านนี้ เมื่อกี้100 เดียวเองนะ ไอ หอยแครงกับปูอ่ะ ถาดละ100เนี่ย เยอะมาก เนี่ยอยู่เพชรบูรณ์ค่ะครูเอ คิดถึงจังเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวว่างๆเจอกันบ้านครูอ้อมนะคะครูเอ นี่ก็100 เดียวเนี่ย นัวมาก สวัสดีค่ะน้องส้มเช้งนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอให้ไม้ครบก่อน มาอีกเมนูแล้วนะคะ นี่ไก่ย่างเขาสวนกวางค่ะ สวัสดีน้องอิงนะคะ ไว้ตรงไหน ไก่ แซบกัน มาแซบกันนะคะ ไว้ด้านนู้นนะ นี่น้ำจิ้มไก่ มาให้รางวัลยักษ์จินนี่นะคะ มาเที่ยวเพชรบูรณ์ เดี๋ยวแสงปะ สวัสดีคุณไข่มุกคนสวยนะคะ โอเค อันนี้ถาดละ100นะคะเนี่ย นะ หมดแล้วยังเนี่ยแม่หมดแล้วมั้งเนาะ สวัสดีพี่หญิงค่ะกินกัน3คนค่ะ มีน้องสาวคุณแม่แล้วก็หนู ร้านก็สวยนะคะวิวดี พี่รถสวัสดีค่ะ ร้านอยู่แถวอุทยานนะคะ นี่เลยพี่รถ สวัสดีเพื่อนมัดนะจ๊ะสวัสดีเอ ถาด100เดียวเองนะคะให้เยอะมาก ชอบกินหอยแครงชอบกินตำหอยแครง พี่รถอยู่ไหนคะเนี่ย น้ำร้านถ้าไปเพชรบูรณ์แวะมาร้านนี้นะคะร้านนี้ปลาแดกสาขาเพชรบูรณ์นะคะ เป็นลูกค้าสบู่ธรรมชา เมื่อวานทางร้านแจกน้ำปลาร้ากลับไปให้ขวดนึงนะ
ของน่ารักมากบริการดี
เจ้าของก็น่ารักบริการดีมากเลยนะคะทำ ไก่ย่างเขาสวนกวาง หนังกรอบมาก โอ้ ครับเหลือ น้ำปลาร้าคำนวณเนาะ
รถจาก
อร่อยทุกอย่างนะคะแล้วก็ราคาย่อมเยา สวัสดีเพื่อนๆจ้า ร้านนี้บรรยากาศดีนะคะร้านเพิ่งเปิดใหม่ใช่ไหมแม่ เปิดได้เดือนหนึ่งแล้ว สวัสดีพี่โอพี่โออยู่บางบัวทองอยู่หรือเปล่าเนี่ย นี่มาเพชรบูรณ์มาหาแม่ พี่โอมาไหม พี่โอมากินข้าวกันอยู่นี่หรือเปล่าหรือว่าอยู่บางบัวทอง ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ เขาอยู่เพชรบูรณ์เหรอสวัสดีพี่ออยนะคะ หนูอยู่ตรงนี้ร้านอะไรนะแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับแล้วพี่โออยู่ไหนมากินข้าวกันเปล่า สวัสดีคุณอุษานะคะ น้องสาวกับแม่พามากินค่ะ ให้ดู สวัสดีคุณสมชายนะคะ พี่โอมาดิแม่บอกให้มา ขอรถสตาร์ทไม่ติด พี่โออยู่ตรงไหนบ้านของพ่อมาแม่ ไม่รู้ดีได้ไหม วันนั้นเห็นอยู่อะไรบัวทองธานีกลับมาไวมาก พอดีอีก็ชวนมาหาพ่อกับแม่จากเมื่อวาน เขาวิ่งมาราธอนด้วย มันอยู่ไกลกันไหมพี่โอ ตรงพ่อขุน พ่อขุนไม่
ไม่รู้ว่าจะใหญ่เหรอ
รู้พี่โออยู่ตรงพ่อขุน ที่มีรูปปั้นใหญ่ๆพี่โอตอนนี้หนูอยู่ตรงนี้แถวอุทยานอ่ะ ตอนนี้เขาเรียกลมอะไรนะแม่แถวนี้เขาเรียกอะไรลม อยู่ตรงทางก่อนขึ้นเขาค้ออยู่ตรงทางก่อนขึ้นเขาค้อพี่โอ นี่หอยสุกไปนิดนึงเนาะ สุกไปนิด โอเคนะครับเดี๋ยวไปกินขอตัวไปกินก่อนนะ